วันนี้มาแจ้งความจับสนธิญาสวัสดีนะครับ
อ่ะต่อ เอาบัตรประชาชนให้น้องเอาเอกสารโอเค โอ้ทำไมร้อนเนี่ย สวัสดีพี่
<laughs> สวัสดีครับ
สนธิยาสนธิยา
อืม <laughs> เรื่องเยอะ
พี่ณวัฒน์เหรอ
ครับผม
อ๋อ
ครับ
ผมวันนั้น
วัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ต้องไม่ ต้องจัดซะหน่อยครับ
อืม
เกเร
สนใจ
ขอบคุณทั้ง เก้าพันสี่ร้อย คนนะครับ ขอคนละ ยี่สิบ แชร์ครับ เพื่อความยุติธรรมของสังคม ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพักนะครับ เป็นการออกมาครั้งแรก โดยการอนุญาตแล้วก็ได้พูดคุยกับหมอแล้ว ออกมาได้ประมาณแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ใส่สองชั้นอยู่ล็อกไว้ข้างในด้วย ขอกดไลค์ให้กำลังใจหน่อยครับ เราจะได้แจ้งความอาญากับสนธิญา สวัสดีนะครับ ฝากคนละ ยี่สิบ แชร์เลยครับ เราต้องต่อสู้ครับ เราต้องใช้สิทธิ์ของเรา เราต้อง ใช้สมอง ใช้ความเป็นมนุษย์ครับ ใครเห็นด้วยกดไลค์ ใครเห็นด้วยกดไลค์นะครับ รบกวนช่วยแชร์กันหน่อยครับ เพราะว่า มันคือการแสดงความ ชัดเจนทางด้านกระบวนการยุติธรรม ขอคนละ ยี่สิบ แชร์เลยครับ
โอเค
ขอบคุณครับเรียบร้อย
อันนี้ลงเรียบร้อยเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมันจะต้องมีนัดสอบปากคำอีกนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
ได้ครับ ได้
แจ้งให้ทราบหน่อยว่าเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เผื่อว่าใครอยากจะแคปนะครับ อ่ะ ความยุติธรรมต้องมีในโลก นะฮะ อันนี้นะครับ ใบแจ้งความหมิ่นประมาท ไม่มีการยอมความเด็ดขาด สนธิญาสวัสดีต้องเจอแบบนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ